นี่ก็ต้องเคลียร์บ้านเคลียร์เสื้อผ้าซักผ้าตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหลานคนใหญ่ไปโรงเรียนแล้วปู่เขาไป สักสักงีบหนึ่งนะคะแล้วก็ลุกมาทำงานต่างๆที่มันค้างๆอยู่งานบ้านนะคะ แล้วพอทุ่มหนึ่งสองทุ่มหนึ่งก็ต้องรีบหลับ วันเนาะวันจันทร์คนก็ไปทำงานกันหมดเนาะ กรุงเทพแบบยิ่งแบบ ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลย ต้องใช้ทั้งพระเดชทั้งพระคุณนั่นแหละค่ะอืม เหมือนจะเก่งนะคะแต่ไม่เก่งหรอกค่ะไม่ค่อยรู้เรื่องพยายามเรียนรู้ไปกับคุณยุพินนี่แหละค่ะเรียนรู้กับเพื่อนๆนี่แหละค่ะ
พ่อเก็บหนูไม่เก็บหรอกหนูเห็นหลายอย่างที่หนูทิ้งมัน
คิดอยู่คิดอยู่ว่าต้องทำคลิป คลิปเลยเกินสามนาทีลงในช่องคิดอะไรอยู่เนี่ย ให้ได้ เออ นี่แหละค่ะบั้นปลายชีวิตขอแค่มีความสุข มีความสุขทุกวัน ซักผ้าห่มทุกที ซักผ้าแล้วก็ซักผ้าห่ม เต้น เปิดเพลงเต้นกับหลานๆเนี่ย ก็ยังเขินๆอยู่นะก็ยังขัดขืน ร้อนมากเลยอ่ะวันนี้สงสัยแดดจัด เดี๋ยวจะซักผ้าห่มซะหน่อย ต่างคนต่างก็ อยู่กันมานานเนาะ พระเดชพระคุณอ่ะ ให้เขาทำตรงนี้แล้วพอเข้าใจเขาชอบด้วยเขาจะเอาอะไรก็ ยายก็ซื้อให้อย่างถุงมือ ของวันนี้เลยได้ไม่ได้ไม่ได้งานไม่ได้งานบนหน้าฟีดสักเท่าไหร่เนาะ นั่นแหละค่ะก็เลยวันนี้นอนอิ่มมาก ทำงานตรงนี้ถือว่าเป็นงานแล้วกันเนาะบนแพลตฟอร์มนี้อืม นั่นแหละค่ะ จะได้มากได้น้อย
ของบางอย่างหนูทิ้งเพราะหนูไม่อยากเห็นมันอีกแล้ว
ไม่ต้องเรียนก็ได้ ทีนี้จะให้หลานอยู่บ้านเฉยๆ พูดพูดพูดแต่ไม่เป็นภาษาพูดได้เป็นบางคำนิดหน่อยพูด มัมมัมอ้ำอ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อแม่เขายัง นิดหน่อยต้องลงทุนนิดหน่อยลงทุนมากไม่ได้เศรษฐกิจแบบนี้ก็เลย ก็เลยลองดู ร้อนเนาะเออพอขึ้นไปข้างบนเปิดแอร์ก็หนาวอีก มันไม่มีอะไรสม สมบูรณ์เลย สวัสดีนะคะมิตรภาพ ยินดีต้อนรับนะคะ เพื่อนๆเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะ เลยได้ออกไปขายของดีใจค่ะดีใจดีใจที่ได้ออกไปทำมาหากินได้ ก็ว่าเดี๋ยวจะ ลูกๆลูกๆก็จะรวบรวมตังค์ เสนอหน้าตรงนี้นะเวลามันก็จะหดไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ แต่แม่ย่าก็พยายามจะทำคลิปลง เรียกได้ครับพูดได้แต่เขาไม่พูดค่ะ พูดค่ะไม่พูดไม่ยอมพูด เหมือนปากหนัก ถ้าเราจะใจเราอ่อนอ่อนไหวกับเขามากสงสารเขามากมันก็เกิดผลเสียกับเขานะคะ รักลูก ไม่รัง ก็เลยให้เขาเขาชอบฟุตบอลก็เลยให้เขาไปเรียนที่ทล แฟลตทหารเรือ ครูโค้ชครูเป็นทหารเรือนั่นแหละค่ะ ไปเลยไงมันดูแล้วมันแบบมันเวียนหัวมันมึนเนาะเออก็เลยก็เลยไม่ดู มีคอมเมนต์บ้างนิดๆหน่อยๆพอจะดูก็ก็รู้สึกมีอาการแบบนั้น ก็ รับหมดค่ะใครบอกอะไรไม่ยากก็จะรับรับมาพิจารณารับฟัง เป็นเพราะต้นเดือนก็ได้ อืม พอได้ตุ้งได้ตังติดกระเป๋าหน่อยค่ะเสาร์อาทิตย์นี้อืม นานใช้เวลาที่ ใช้เวลานานอืมเขามักจะหดไปเรื่อยๆบางที นะคะ อืม นะคะ ไม่ยากภูมิใจนะตอนนี้ไม่ยากเขียวหมดทุกตัวเลยเขียว จริงนะ แต่ไม่ยากอยากทำเหมือนกันอะแต่ทำไม่ได้ทำไม่ไม่เป็นมันไม่ใช่ตัวเราเนาะอืมมันฝืนไม่ได้อะ ต่างคนต่างก็ อยู่กันมานานเนาะ ลุงอืม พอบนหนังตะลุงปุ๊บหลานก็พูดปั๊บเลย พูดแล้วก็ขนลุกนะว่ามันมันก็เป็นอัศจรรย์
ไม่หมายถึงที่ที่เนี่ย
พูดตลอดใช่ไหมคะ เปิดค่าการมองเห็นผู้ สี่แมท ก็ดีใจกับเขาด้วย พยายามที่จะให้หลานไป เรียนพิเศษ เรียนพิเศษมันก็แพงไปเนาะ นี่ลองแชร์ลงกลุ่มดู กลุ่มที่ก็ผลักดัน หกหมื่น นาทีกัน หนึ่งก็วัยเดียวกันนี่แหละค่ะเขาก็หกสิบแล้วล่ะ เราก็หกสิบกว่าๆอะไรเงี้ยอืม ก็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  อยู่คนละที่น้อง ทำอะไรที่แบบ แบบ ไม่เหมือนพวกเราทำอะทำแบบ อะไรคะ ได้นอนแล้วสดชื่นมากเลยเว้ยแปลกนะ ตลอด ถ้าตอนนี้นะมันจะว่างค่ะ สงสัยต้องตอนเช้าๆอ่ะถึงจะดีเนาะเอาให้สม่ำเสมอไว้ ไม่รู้จะทำไงแล้วฝืนตัวเองไม่ได้ คือมันไม่ อะไรคะ ได้นอนแล้วสดชื่นมากเลยเว้ยแปลกนะ ขั้นรุนแรง คือไม้เรียวเนี่ยได้ใช้ได้ผลกับ กับทุกๆครอบครัวนะคะ ถ้าใจเราเข้ม ไม่ค่อยได้ไลฟ์ทุกวันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนก็ไม่เห็น เลยได้ออกไปขายของดีใจค่ะดีใจดีใจที่ได้ออกไปทำมาหากินได้ ก็ว่าเดี๋ยวจะ ลูกๆลูกๆก็จะรวบรวมตังค์ ยุพิน เนี่ยค่ะได้เรียนรู้จากคุณยุพินขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณความปรารถนาดีแล้วก็หวังดีสำหรับเพื่อน เราก็ต้องเรียนรู้เขาศึกษาเขา เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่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 ได้สนใจที่จะศึกษาแล้วก็เรียนรู้เลยมันก็เลยแบบ ถ้านอนตื่นแต่เช้าเนี่ยแล้วก็ มันจะจะเป็นแบบเนี้ยอาการแบบเนี้ยอาการของสว
แล้ว ก็ไม่ต้องเก็บมานะเพราะว่าพ่อชอบเก็บไง
ก็ตื่นเช้านะคะ มันก็เลยทำให้สมองโล่งนั่นแหละอืม ไม่รู้ใครเป็นอย่างไม่ยากหรือ
ไม่ใช่ ที่ให้ทิ้งหมายถึงจุดที่ให้ทิ้งในบ้านทิ้งขยะ
ค่ะ ก็ต้องต้องใช้แบบนี้ค่ะ ทั้งเคี่ยวทั้งเข็นทั้งเมตตาแล้วก็รักเขา ดีใจได้เหรียญ ได้เหรียญทองแดงมาได้ถ้วยเออได้ถ้วยมาแมตช์ใหญ่ แข่งทั้งวัน สวัสดีนะคะมิตรภาพ ยินดีต้อนรับนะคะเพื่อนๆเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้เขาศึกษาเขา เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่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 ได้สนใจที่จะศึกษาแล้วก็เรียนรู้เลยมันก็เลยแบบ ถึงไม่ยากก็ไม่ก็ไม่สะดวก อืม หมูสเต๊ะส่งส่งส่งเป็นแบบคล้ายๆแฟรนไชส์แฟรนไชส์อย่างนั้นนะอืม เราลงทุนแค่เตาแล้ว นี่ลองแชร์ลงกลุ่มดู